สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่องรวยออนไลน์สายลงทุนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ อินดิเคเตอร์นะครับ MoonAlert นะครับ ซึ่งเป็น indicator ในการบอกจุดเข้าซื้อและจุดขายนะครับ ซึ่งเป็น indicator ที่ประยุกต์มาจาก3 indicator นะครับ ก็คือ Bollinger Band แล้วก็ MACD แล้วก็ RSI นะครับ จนกลายเป็น indicator ตัวนี้นะครับ ชื่อ indicator ตัวนี้นะครับ ก็คือ 3Golden By MoonAlert นะครับ ซึ่งจะบอกจุดเข้าซื้อและจุดขายนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถ search indicator ตัวนี้ได้นะครับ ในเว็บไซต์ TradingView นะครับ แล้วก็ให้ search ตรงคำว่า indicator นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า 3 Golden นะครับ จะปรากฏชื่อ indicator ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกชื่อ indicator 3Golden ครับ เมื่อเรากด indicator ตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะปรากฏรูปร่างของ indicator นะครับ ให้ดูจุดสีแดงและจุดสีเขียวนะครับ จุดสีเขียวก็คือจุดที่เราควรที่จะเข้าซื้อนะครับ แล้วก็จุดสีแดงคือจุดที่เราควรจะขายนะครับ หรือว่า stop loss นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับการดูนะครับ ก็ให้เราดูที่จุดสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นจุดสีเขียวนะครับ ก็สามารถออกออเดอร์ได้ครับ แล้วก็ซื้อได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วเราพอใจที่ในการเก็บกำไรนะครับ ก็สามารถที่จะขายได้นะครับ ส่วนจุดสีแดงนะครับ ก็จะเป็นจุดที่บอกให้เราขายนะครับ หรือว่า cut loss นั่นเองครับ แทนที่เราจะขาดทุนเยอะนะครับ เราก็ขายออกไปเพื่อที่จะรอไปช้อนใหม่นะครับ ในราคาที่ต่ำกว่านะครับสำหรับ indicator นะครับ ก็ไม่ 100% นะครับ แต่ก็สามารถช่วยเราได้ 60-70% นะครับสำหรับ indicator ตัวนี้นะครับ สามารถประยุกต์ไปกับการเทรดของท่านได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ถูกอกถูกใจนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามให้กับทางผมได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ในระบบการเทรดต่างๆนะครับ ก็สามารถทักมาหาผมได้นะครับ มาสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ